อย่าบอกนะว่าเธอก็เป็น
เธอก็เป็นเหรอ
หรือว่าเธอคือ
ใช่ ฉันคือลูกศิษย์ไซตามะ
กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม editty นะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า roghoul เอาละครับคุณผู้ชมเป็นคอนเทนต์ที่หลายๆท่านเนี่ยชอบมากๆแล้วก็เรียกร้องกันมาเยอะนะครับนั่นก็คือทดสอบสังคมนะหรืออีกชื่อก็คือ
แกล้งกาก
โดยตัวผมเนี่ยมันแกล้งกากไม่ได้แล้วนะทุกท่านเพราะว่า rank มันสูงแล้วนะครับผมผมก็เลยจะใช้ ไอ ดี สำรองผมเนี่ยมาแกล้งกากเพราะว่า ไอ ดี สำรองผมเนี่ย
กากจริงๆครับ
<laughs> ดูนะแต่ผมจะให้ดูว่ากากยังไงนะครับผมจะสกิดอื้อนี่แค่ต่อยยังเกือบตุยนะโอเคครับผมก็จะเอารหัสสำรองผมนั้นไปเดินเตะเตร่เป็นผู้เล่นใหม่ครับแล้วถ้าเกิดใครตีผมก็จะเอารหัสหลักไปตีเขาคืนครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะแสดงอาวุธใหม่ผมไปดูก่อนนะครับผมที่จะปกป้องรหัสสำรองผมนี่ครับกด F ปังโคตรโหดโคตรอันตรายกด R เป็นการบุ๊บชาร์จไปนะครับส่วน E ก็เป็นกระสุนปืนปุ้งอย่างนี้ครับผมกด F เท่สุดละผมจะบอกให้นี่นะฮะระยะกด F
ตายยังเขียด
เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาดูกันว่าจะมีคนตีผมหรือเปล่านะครับเป็นแค่เด็กตูดหมึกเดินอยู่ในเซิร์ฟไม่น่ามีอุ๊ เอ้าตีผมทำไมครับพี่เอา กูแตกคุณผู้ชมครับไอคนที่ตีผมเมื่อกี้มันก็อยากตีผมอีกเว้ยมันเห็นว่าผมอ่อนแอนะเดี๋ยวถ้ามันตีปุ๊บผมจะสับจอทันทีปึ๊บเอามาดิสับจอปืนใหญ่บาสุก้ายิงตาย อยากจะตีเรามากใช่ไหมมันจะกล้าตีเรากับรหัสจริงผมไหมมาดูกันครับเฮ้ยโอ้ยมันกล้าตีโอ้โหตีแล้วหนีเข้า safe zone <laughs> โดนกระทืบมีหลายคนคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าสังคม roghoul ดีขึ้นมาก <laughs> ดีขึ้นจริงหรือเปล่าทำไมเข้าเกมมากูโดนกระทืบหมดเลยวะเฮ้ยไอ้ข้างหลังนี่คือเขาอยากมาเป็นเพื่อนกับเราใช่ไหมครับ ใช่ปะวะ <laughs> ทำไมมันเดินถือคากุเนะมาใส่เราอย่างนั้นอื้อตีออกอย่าอย่ามายุ่งกับผมผมก็เป็นแค่เด็กตูดหมึกแรงผมยังกากๆเวลยังไม่ถึงสิบเลยอย่ามายุ่งกับผมผมจะพยายามปัดเขาออกไปให้ห่างจากเรานะครับผมปัดออกโอ้ยปัดพลาดและเขาก็กระทืบโอ้โหดีนะไม่โดนเออเขาน่าจะตบแรงเหมือนกันนะครับคนนี้อย่าอย่ามายุ่งกับผมพี่เออโอ้โหยังไงตบแรงจริงด้วย กระทืบเดี๋ยวปัดปัดไปใส่กูน <laughs> เรียบร้อยมันโดน monster ตีครับ monster ตีแรงมากเออปัดเฮ้ยเขาจะตายแล้ว โดดลง <laughs> หมกในป่าโอ้โหมันยังตามมาฆ่าผมเว้ยเอาปะล่ะเฮ้ย เอาบ่เฮ้ยเรียบร้อย เป็นการต่อสู้ของ noob versus noob <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วนะครับทุกท่านมาดูกันว่าจะมีคนตีผมหรือเปล่าแต่เซิร์ฟเวอร์นี้ดูเหงาๆเนาะมีพี่เบคอนเดินตามหลังเรามาครับผม สวัสดีครับพี่เบเออ เออ กูแตกอีกแล้วไหนพี่เบคอนที่ตีเราเมื่อกี้อยู่ไหนหางแมงมุมสีม่วงเหรอเอาปืนบาซูก้าไปกินนี่ครึ่งหลอดผมจะไม่ตีพี่แกฮะเอ้าพี่แกไม่หยุดเว้ย พี่แกไม่หยุดไงผมก็ต้องกระทืบคืนแล้วนะทั้งนั้นเอาไปกิน หนีไปไหนเอาปืนใหญ่ไปเตะครับโอเคครับผมผมเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะเซิร์ฟนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับโอเคเดินแบบผู้เล่นใหม่ครับผมการที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็เดินชิวๆนะฮะเฮ้ยผมผมกลัวเบคอนข้างหลังว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วโยกหลบจู๊แบบดิจิตอลเออเออโอ้โหมันตีอีกแล้วอะแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้คุณผู้ชมผมจะต้องบาซูก้าทศวรรษรู้จักบ้างโซฟ บาซูก้า bro โอ้โหดอกเดียวหลับครับผมกิน
เฮ้ยบ่แซบเลย
ทุกท่านครับผมเจอผู้เล่นใหม่นะไปทดสอบเขาดูครับผมว่าเขาจะตีผมหรือเปล่านะผมเชื่อว่าผู้เล่นใหม่จะไม่รังแกครับผมจะพันธมิตรกับเขาฮึบเอ้ยพันธมิตร bro พันธมิตร bro กดตัวทีเป็นการป้องกันนะครับเขาจะพันธมิตรกับผมไหมอ่าโอเคเขาเป็นพันธมิตรกับเราแปลว่าเขาไม่ตีเราครับคุณผู้ชมโอ้เราเจอคนดีเอาเอา เดี๋ยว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 ก่อน เขาเขาไม่ตีผมใช่ไหมเมื่อกี้ผมว่ามือเขาต้องไปลั่นโดน skill แน่เลยครับผม โอเคเขาเป็นพันธมิตรกับเราครับคุณผู้ชมกูไปก่อนเดี๋ยวกูโดนตีผมบอกเลยว่าผมเดินมาทั่ว map แล้วครับปรากฏว่าก็ไม่มีใครตีผมเลยนะทุกท่านแต่แต่ผมระวังตัวก่อนดีกว่า <laughs> เพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าไม่มีใครตีไอ้นี่มันดักตบหน้า safe zone เว้ยโชคดีนะที่ผมอยู่ใน safe zone อ้าวไปตีคนเทพชิบหายแล้วครับไอ้ newbie ไปตีคนเทพโดนกระทืบแน่กูว่าแล้วไง <laughs> ขอกินหน่อยนะครับพี่ newbie โอเคครับผมตอนนี้ผมเนี่ยมีหางแมงมุมแล้วนะครับทุกท่านก็ อาร์ ซี ถึงแล้วเนาะโอ้หวัดดีเธอหัวโล้นเหมือนกันเลยอย่าบอกนะว่าเธอก็เป็น
เธอก็เป็นเหรอ
หรือว่าเธอคือ
ใช่ ฉันคือลูกศิษย์ไซตามะ
เมื่อกี้ผมเจอผู้เล่นใหม่แถวๆนี้ครับเขากำลังฟาร์มนั่นไงครับเจอแล้วเจอแล้วอุ้ย damage เขาก็น่าจะสูงนะผมว่าโอ้ มีคนด้านซ้ายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทดสอบคนด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะเขาจะตีผมหรือเปล่าคนด้านซ้ายพันธมิตร bro พันธมิตรโอเคคนนี้ไม่ตีครับผม โอ้ my god very good job so far bro มาดูคนนี้กันต่อฮะคนนี้คือเขา damage แรงนะถ้าเขาตีผมผมน่าจะตายแต่ผมว่าเขาอาจจะไม่ตีหรือเปล่าโอเค
กูแตก
<laughs> อะไรวะไม่งผมพันธมิตรละเดินมาใส่แบบไม่พูดไม่จากันสักคำเฮ้พี่ช่วยผมด้วยได้เลยน้องชายไปครับผมคุณผู้ชมไปช่วยน้องชายเรากันมาเปิดบาซูก้าทศวรรษวิ่งใส่หาก่อนมันอยู่ตรงไหนนะครับ ไอ้นี่ไหนดูซิว่าเขาจะตีเราไหมถ้าเกิดว่าเห็นเราเป็นแรงโหดๆนะครับเนี่ยมันเดินผ่านเลยไม่สนจุยเราเลยครับเฮ้ยทุกท่านครับเขาจะโดนมอนตีตายเว้ยเออเดี๋ยวไปช่วยก่อนเราก็จะสังหารโหดนะครับผม <laughs> ตีบอลตีบอลตีบอลเอาเอา <laughs> ตีผิดโทษที <laughs> ก็โอเค ถือว่าได้แก้แค้นให้กับน้องเรานะครับผม ผมจะตีบอลช่วยเขาเว้ยแต่ไปตีโดนเขาเฉยเลยนะ ตอนนี้ speed เราเกือบจะเต็มแล้วนะครับผมถ้าเทียบกับ newbie ข้างหลังเรานะ คือเราเดินเร็วกว่ามากเลยนะครับ แต่ <laughs> ดูทรงแล้ว newbie เขาอยากจะกระทืบเรานะ จุกหน่อยจุกหน่อยจุกหน่อยเดินเข้าไปหา newbie ฮึบจุก <laughs> เฮ้ย newbie อยากฆ่าเหรอมานี่ newbie ฮึบเข้ากรงเหล็ก เปิดหางแมงมุมมาเดเอาใช่ป่ะ newbie เฮ้ยเฮ้ยมันก็ไม่ได้ newbie ขนาดนั้นนะ ผมตีเขาก็ไม่ได้ damage แรงขนาดนั้นนะฮะเฮ้ย newbie หนีเฉยหนีเฉยนี่เนี่ยแทงแทง เดี๋ยวก่อนนะคือ newbie มันฟ้องครับผม มันบอกให้เขาช่วยมันด้วยนะครับทั้งที่มันตีผมก่อนนะ No dude he hit me first เขาตีผมก่อนครับลูกพี่ ดูผมจะโดนอะไร <laughs> กูว่ากูโดนตีตายแน่เลยว่ะ เออกูว่าแหละ แม่งอะไรวะ
กูแตก
ผมก็ไม่รู้จะไปฟ้องเขายังไงเหมือนกันนะครับ ว่าผมเนี่ยโดนเขาไล่กระทืบก่อนนะ เพราะว่าภาพที่พวก CCG เห็นเนี่ยก็คือผมไปไล่กระทืบเขาแทนทุกท่าน <laughs> โอเคเขาพิมพ์ sorry กลับมาหา แล้วก็ผู้คุมกฎก็บอกว่า ห้ามตีกันครับผู้คุมกฎครับ ผมเป็นแค่ newbie ครับผมขอโทษ <laughs> นี่คุณผู้ชมสังคมมันดีนะ ถ้าตีกันโดนผู้คุมกฎกระทืบนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม เดือดหรือเปล่า อี พี นี้ ผมว่าก็ค่อนข้างจะเดือดเลยนะ มันมีแค่ไม่กี่คนนะครับที่ไม่ตีผมนะ นอกนั้นคือ
ตีกูยังเขียด
<laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คุณผู้ชม บ๊ายบายครับผม
I'm okay, babe.